จะมาเนาะคะก็จะมาต้มน้ำไม้เพื่อให้มันมูสโอมเนาะเพราะว่าเขาใส่น้ำไม้ถุยนะทุกคนนะคน่ะอันนี้ก็จะพาทุกคนมาแกงน้ำไม้กนันนะทุกคนอันนี้ก็คือหยาแนงทำมาเลยมัเบิ้ิธีชิ้นเต๋อ Let's go <S หมอนเสร็หลังจากนั้นเนาะเขาจะน้ำไม้ลงรุ่นนีโบมีสีเนาะมีแต่ผัก มีแต่พักมีศีนตอนนี้ตอนนี้เขาก็ใช้ข้าวเบือ่อแล้วแล้วก็ใช้กระเด้ปุ้งเรียบร้อยมีดท่าให้มันคนเบนื่อบม่ให้มันติดหมอนทุกคนตอนนี้เขาก็เอาเทปเข็มลงกับเ็ปกระตุนต้นหนะจ๊ะหน้าตามันก็เริ่มเป็นแซ่บเป็นแบนี้เลย อาจารย์อาจารย์คนเสียงนี่ก็คือหน้าตาให้แล้วเรียบร้อยแล้ว ก็เห็น,นเป็นตามหม้อที่ซอยเป็นอย่งนี้รก็ปีมาจากสูตรเดเกินนี่ก็คือเจ้าน้ำที่ส่เคลิลเนาะ

บินใน4ราคาพิเศษขาพิเศษก็3,000เขาขายใน4,000หเน่าช่มพัน3,000จะหาใช้เมื่อไหร่จุวะจะแกะล้วแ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 ล้วไหมได้ก่อนก่อนจะหาพัน เนี <T <il> t <ình> ừ, ừ. Ờ, ่ยผเนเี่ยตอนสามคนเสีอหนบม้อเลยเปนชิ้นขนาดเอาจี่าบ้า่ไเจ้าจักมันก็หอมอยู่บ่มก็อดนี่คือแต่ละต่างก็สูงแก่แน่ติ่างก็จะรวันเป็นแบบแก่ันหดคุณอมเฮ้ยเห็นเจอน้ำขวดลตักเลาตักนะไม่ใส่หอยหรอกหยงไปก็มอดห่ังไปก็ห้องเสือตักตัตรงไหเจรันกหรอ lại tôi lấy việc Mà đây แขยงมากเลยวีเนียเนาะเพราะว่ากจะเ้างนะบก็อสรางานทั้ค เราเพื่องอยู่ชิวรดบอกเลยว่าดีเลยไปดูหอ 嗯，我怕我用难度。 ของกินที Jamie Jamie ่มามาเป็นอะไรแซบบะแซบหลายเป็นอะไรจะเป้เหน่งสืพาเลย